รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
ภรรยาบุตรสาวว่าที่เรือตรีภัทราวุฒิภูมิใจในเกียรติการเสียสละกองทัพเรือพร้อมดูแลสิทธิครอบครัวเต็มที่เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเรือเอกภาสุกรีวิไลลักษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประธานกรรมการบริหารการท่องเที่ยวกองทัพเรือและโฆษกกองทัพเรือเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพว่าที่เรือตรีภัทราวุฒิรัตนวงศ์ตำแหน่งผู้บังคับหมวดป้องกันร้อยบกกรมต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งผู้บังคับหมวดป้องกันกองพันต่อสู้อากาศยานเฉพาะกิจป้องกันภัยทางอากาศส่วนหลังซึ่งเสียชีวิตจากการตรวจสอบความพร้อมของอาวุธในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์โดยเกิดอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันที่สองสิงหาคมก่อนถูกส่งโรงพยาบาลรักษาตัวในพื้นที่และย้ายมายังโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมแม้แพทย์จะรักษาอย่างเต็มความสามารถแต่ได้เสียชีวิตลงในวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีพลเรือตรีเอ็ดยุวนางกูลผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กองทัพเรือตลอดจนผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนครอบครัวญาติและประชาชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างสมเกียรติก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พวงมาลาพระราชทานจากพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
เครื่องไทยธรรมวางเทียบที่ด้านหน้าคณะพระสงฆ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
และกระเช้าพระราชทาน
กระผมได้
เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนและครอบครัว
เรียนเชิญ ท่านผู้บังคับบัญชาและท่านผู้มีเกียรตินะครับจำนวนสี่ท่านด้วยกัน
ซึ่งสร้างความปิติให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก
ได้เฝ้าน้อมประเคนเครื่องไทยธรรมนะครับ
ซึ่งสร้างความปิติให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้โดยมีกำหนดสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและพิธีพระราชทานเพลิงศพจะมีขึ้นในวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบหกนาฬิกานาวาตรีหญิงเบญจวรรณรัตนวงศ์ภรรยาพร้อมบุตรสาวกล่าวว่ารู้สึกภูมิใจมากตอนแรกตกใจแต่ภูมิใจที่สุดในชีวิตขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาดูแลภายในงานสามีเป็นคนขี้เกรงใจคนหากเข้ามาได้เห็นบรรยากาศในงานคงปลื้มใจเป็นที่สุดด้านบุตรสาวกล่าวว่ารู้สึกภูมิใจที่พ่อได้ทำหน้าที่ทหารอย่างสุดความสามารถ
การบำเพ็ญกุศล ศพในพระบรมราชานุเคราะห์นั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพของ
พลเรือเอก ภาสุกีวิไลลักษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
เรือตรีภัทราวุฒิรัตนวงศ์ ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตลอดงานนะครับ
ประธานกรรมการบริหาร การท่องเที่ยวกองทัพเรือและโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่า
ซึ่งจะมี พระพิธีธรรม
พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง
สวดพระอภิธรรมในเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกคืน
พร้อมทั้งสั่งให้ดูแลสิทธิสวัสดิการและให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
รู้สึกตกใจตอนแรกแล้วก็เสียใจมาก แต่ว่าก็คือภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วค่ะสำหรับ สำหรับที่เราได้เกิดมาในครั้งหนึ่งภูมิใจที่สุด
อืม แล้วมีสิ่งบอกเหตุอะไรไหมครับ ก่อนจะเกิดเหตุ
ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มี
อืม แล้วในส่วนของที่หน่วยงานต่างๆ มาดูแลอย่างนี้รู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกว่าเขาคงจะต้องภูมิใจมากๆ ดีใจที่สุดอะค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากๆ ถ้าเขาเห็นบรรยากาศในช่วงนี้ระหว่างนี้นี่เขาคงแบบ ปลื้มใจที่สุด และดีใจที่สุด
อืมขอบคุณครับ
ก็ ตอนนี้รู้สึกภูมิใจมากกว่าค่ะที่แบบว่าเออ พ่อได้ทำหน้าที่แบบเต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่
ม แล้วมีอะไรสิ่งบอกเหตุก่อนหน้านี้มีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
ไม่มีเลย
แล้วเห็นหน่วยงานที่มาช่วย ดูแลอย่างนี้เป็นไงบ้างรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าโอ้โห มันค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากเหมาะสมกับพ่อมากเลยใช่
อืม
ใช่ค่ะ
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นเหรอคะ ต้นตอง
ปอง เดี๋ยวแค่ชื่อเล่นก็ได้เพราะว่ามันอายุยังไม่ถึง ปองปอง
Preview.